สบายดีจ้า สบายดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เด็กๆ เขาอยากกินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
ในสุดมันบ่คน
ซี้นดาดนั่นแหละพี่น้อง เราเฮ็ดซี้นดาดสู่เด็กๆ กินเนาะ หมูกับกุ้ง ลูกชิ้น น้องนัดเพิ่นก็อยาก น้องทองแน่ก็มาแล้ว น้องลุงนำมากินนำเอื้อย จัดหมูกระทะให้เด็กๆ พี่น้อง
สบายดีจ้า
น้องลุงมากินนำเอื้อย น้องลุงก็
สบายดีจ้า ป้าลุง หลายบ่
มากินนำเอื้อยนัดเพิ่นว่า
สุกแล้ว
ได้แล้วแขก เออ น้องลุง สบายดีพี่น้องทุกคน โทรชวนแม่เจ้า แม่เจ้าบ่มา เราเฮ็ดหยังกินจ้ะ อ๋อ อ๋อ เราเฮ็ดเสียบเอ็นน่ะบ่ เราเสียบเอ็นกินบ่มื้อนี้ฮะ โอ้ เราจังบ่อยากได้ซะเนาะ
เราจะเป็นตัวเปิดให้ทุกคน
ป้า <laughs> ให้อ้วนกว่าเก่า มันเป็นหมูมันป้า
บ่ได้กินแต่หึงเลยอะ ตั้งแต่ไปก็บ่ได้กินเลย
เอ้า เขาเห็นเขาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินหยังจ้ะ
ต้ม
แม่ เอาเลยทองแก้ว
เอาแล้ว
เอาพริกให้น้องหน่อยเด้อ มักอยู่บ่หมูหั่นลูก
ลูกเลยค่ะ
น้องทองยังกินลูกอยู่แล้วน้องทอง เอาทองสิบ่เฮ็ดและเวียกนั่น ฮะ ตั้งบ่อยากเฮ็ดเนาะ ว่าซี่ซะ ครับที่อยู่ได้ แต่ครับหัวใจอยู่ไม่ได้ แม่นบ่ทอง โอเค แต่ว่าซั่นแหละ มันชัดเจนโลก มันอยากรู้จักคนเฮา ไม่ถูกนะ ในทองก็มี
วันนี้มางานสัตว์เหรอ ไม่นอน
มาไปเขา
เอาหมูลงอีกไหมทองเลย เนี่ยนี่ไม่กิน กินรสเนี่ยมันไม่กิน
ยังคือว่าเขาเนี่ยก็ดีอยู่ เขานางเพ็งกะบ่ทองเขาดีทำอยู่บ่ ฮะ
เออ
สาเหตุให้เขาบ่อยากอยู่ บอกสาเหตุมาว่า มันเพราะหยังเขายังบ่อยากอยู่ร่วมเขา เขามักกินผักมันเฮ็ดนี้
ร้อน ร้อน เอาลงไว้ร้อน ใส่บ่เอาบ่ร้อน เอา ขอสิเอา
ถามสาเหตุเพิ่นได้บัดนี้พี่น้องเลย สิถามสาเหตุนางทองว่าเป็นหยังจังว่าบ่อยากเฮ็ดเวียกอยู่นำเขาต่อ เขาก็คือว่าดีอยู่ว่ะ เอาบ่อยากอยู่เนาะทองเนาะ ว่าซี่ซะ เออ คำว่าบ่อยากอยู่แม่นบ่ ก็คือบ่อยากอยู่ เอาโอเค เป็นหยังบ่อยากอยู่กับบ่เฮ็ด แล้วอันหยังเขาขอเวลาอยู่3-4มื้อกับมาเนาะทองเนาะ
เด้อ
มาถ่ายคลิปบ่ อันหยังหรือว่าสิไปขายเสื้อผ้าอยู่นำเขา
บ่ฮู้คือกัน
บ่รู้อนาคตเนาะ เอาอยู่ไปก่อนทองให้พักผ่อนก่อนทองเลย
อืมเอา
กินน้ำมากินบนแบบมีน้ำ
มันเที่ยงเลยจ้ะ กินได้ไหมทอง
มามา
กุ้งสุกแล้วบ่เอาลงอีกนะ
ลงอีกแล้ว
กินเลยเด้อสักชิ้นหนึ่งเด้อ
ดูถอนน้ำมันเอาลงเลยท้องเลยมือไป
มันแบบนี้ป้านางนัดหมักขนาดนี้
หมูมันตอนยาวบ่มันตัดเครื่องเขาก็
บ่ลุ่มเนาะ
เออ
กินยาว
เอาเพิ่มพื้นที่ค่ะ
ว่าแต่น้ำมัน
มันหิวแต่น้ำมัน ของเศร้าของฉันเอง
ถามสาเหตุ
เอายังบอกคนเอง
นางท้องพี่น้อง บอกบ่ได้เพิ่นบ่มีคำตอบบ่อยากอยู่คือบ่อยากอยู่เพิ่นว่าซี่นะ ขัดใจก็บ่อยู่กับเขาเอ้ย
เอาไม่เหรอ
เอาโลดรุ่นทรงรุ่นเป็นพัดมันสุกแล้ว มันหลายคนว่าทองเงินเขาทอง
มีเพื่อนเราหลายจะบอกทุกคน
ว่า
ครอบครัวเราเนี่ย
มันก็บ่หลายปานใดครอบครัวลง
มีอะไรนะ
เหมือนเรามีลูกชายคนเดียวเหมือนเอาลูกแบบเหมือนว่า
เมื่อยเอาน้องบ่ บ่สิซะ มันบอก มันบ่ถามน่ะ เขาเบิ่งที่หน้าเขาก็ออกนะ เขาถ่ายคลิปนั่น เมื่อยแล้วก็ออกท้องเลย ยังเสร็จบ่ได้อัดประตูหัวเขาเลยครับ
ไปละใครเป็นอยู่ดอก
เอออะไรอันโบเป็นนะ
เอาหัวมันให้แมวหัวมันก็ใช่มันต้อง
เอามึงเห็นในคอยในท้องเลยเอามา ร่างกายต้องการบด บดขยี้
ร่างกายต้องการบดจะได้เป็นนางนัด เอาบอล
เอาก่อนเลย
ให้น้อง
เอาไม่ทองคือบุกินจะเสือ
เด็ก เราทานเขากินดูอารมณ์เขามันทุกข์แล้วนะ
กินดูแล้วเบื่อปะทอง
เราไม่ได้กี่ทีแล้วเนาะเราเป็น
ไม่ได้ไปซื้อเครื่องแล้วไปเลาะบนเฮือนแน่เลย
เมียวเมียวเมียว
ใส่อะไร
นะ
เขาลวงไปซื้อเฮือนแน่เลย ลงทางจะสะพานลง
เออในนะ อ๋อ
อืม มาต้นบอก
บ้านไม่เฮา
เขาอันเมื่อนี้เขาอันตอนแรกเขาตั้งอะไรเนาะโรงเรียนคนไทย
นี่บนถุงยาบ้านไม่เฮา
ไปเลาะ
บุญน้อยๆนี่ก็เอาลำวงมาตั้ง
โอ้ยบุญน้อยๆ
จะเป็นไฟ
อยากมี วงเทพวันใจมาตั้งครับ
ฮะ
เทพรไซลำวงอ่ะดิแม่
มาตั้งเนี่ยในโรงเรียนมาต้นนะ
โอ้ นี่น้องลุงคิด
แม่เฮาว่าไพ่มันอยากข่อยๆได้
ห้องน้อง ห้องน้องกับบริใหญ่
ฮะ
เฮาว่าไพ่มันข่อย
คอยบ่
แม่น
คอยแล้วคอยจะเอาขึ้นนี้ มันบ่คุ้ม
น้องมันบริใหญ่
ผมข่อย
น้องมันภาษาเนาะ ส่งคนเทียบกันแล้วแล้ว
เจ้าก็ไปเบิ่งบ่
ไปรอไอ้ชื่อมาทันน้อง
อันชามเติมนี่เด้อเลือกถ้วยเลือกถาดให้อันนั้นเจ้าอ้นเด้อนี่เด้อถาดเล่าเลยครับอันนั้นถ้วยเล่า
แครอทก็มี
เออ <coughs> เอาเลยแห้งคอยได้ผัดนี่ฮะ
ผ่านโอกาส
ผักหยกย้อนค่ะ
ผักหยกพี่น้องเอ้ย มันเป็นแซ่บแล้ว
ตั้งแต่มันมี
มาต้มเสร็จใช่ไหม เห็ดเอามันยังหมดสุกดอกเนาะเห็ดนะเนาะ โอ้ย ครับที่อยู่ได้ครับ นอก ห้องหงทง
แต่เก่านอนน้ำมันร้านเราร้านแรงกันเด็กลูกประแดงเนาะมันห่อนโพด มันเอา มันเอามานอน
มันห่อนบ่ มันมีแอร์บ่
พัดลมไอ้น้ำเนี่ยมันไปบ่ค่อยถึง
มันบ่แห้งเนาะ
มันเย็นแต่หมองโตคนปิ่นใส่อะไรเนาะ
อืม
แบบว่า
เอารถ
มันคือสิผมมีความเป็นส่วนตัวแสดงความคิดเห็น หนังเงียบ
เอาบ่
ถ้าลงของความแสดงความคิดเห็น
เอาใช่แล้วโอ้ยคนกระยากเลยบอกลูกแมวกระยาก เอา เอาลงอีกน้องทอง
ตอนชิมาแล้วก็เห็ดอันนั้นเห็ดปิ้งเป็ด
อ๋อ เอาไปใส่แม่ เอากระดาษกินบอกมันบอก
ตัวหากระเซ็
หมอ
มันเป็นแนวใด
มันมีจิหลีจะบ่
เอาคงหากระใส่ถ่านเนาะหม้อกระมิดและผู้คนพากันนั่นอะไรหม้อมิดจิลีว่ะทุกคนเลย แซ่บบ่เด็กๆเป๊ปซี่ท้องไปไหมไปเอาน้ำแข็งมาไปนี่เห็ดต้มกรอบเรื่องนั้นกินน้ำเปล่า
เฮ้ย
อ้วนบ่ให้กินอ้วน
สามจอกให้อีแม่นำกินอะไรอีแม่
เออ
กินน้ำกัน
ญาติอ้วนก็ยากเนาะลูก
บ่ยานปานใด
เบี้ย
มา
เอากาวไปให้ สบายดีพี่น้องข้างหลังกล้องเด้อ
พี่เอ้ยนะ
มันผ่านตั้งเอา
ไข่มาแล้วไข่มาแล้ว
ตกเอาเลยเลยทอง
เน่นไปเลย
มีของเจ้า
ให้น้องลูกนำ
ของเจ้าน้องลุง ขอตัวเอง
นางทอง นางนัดนางทองนางลุง กินโลดหมูน่ะอีหล่ะมันจะอ้วนไง ดึงกินเท่าละน้อย เอาบ่ต้องเอาลายดอกนัดนะ
เอาดึงกินซีนมัน
บ่ มันมาได้จ้ะ
เพิ่นบ่มัก
บ่กินดอก อันเด็กมาเลยนัดไทยอ่ะ เดี๋ยวได้เวลาพักซุปไปกินนี่ให้ มากิน
เขาเปิดจนว่ามันซ่ากันจนว่าเครื่องกระตุก
โอ้ตัว
เขาคิดว่าสิบ่ซ่า
ไม่เท่าบ่ให้โต มื้อนี้ก็เห็นเราติ เราว่าจังได
เราก็อยู่แต่ในเฮือนเราสิไปไสบ่เห็นเราก็จะบ่ว่า
พ่อเราอยู่เราสิเมื่อแล้ว
เขาไปหาเราเขาจะแล้ว
เราว่าจังได
แล้วก็ชวนเว้าเรื่องเพิ่นเว้าเรื่องนี่ฮะบ่สุดจักเทื่อใดเว้าไปเรื่อยๆเด้
มันก็เมื่อไวแท้นะ เพิ่นเว้าเรื่องหยังให้ฟัง
เว้านั่นเว้านี่หั่นแหละ
กลายไปทางตลาดที่เรานั่งอยู่กับลุงวัดเลย ไม่ชอบ
แล้วเว้าหยังให้ฟังน่ะ
เรื่องเงินเพิ่นนั่นแหล้ว
เพิ่นดีใจหลายเพิ่นได้เฮือนใหม่
คือมีเท่ายามเราบ่ถึงเขามาเปิดเว้น
บ่อันเดียวกันผู้เฒ่านะ
ผู้เฒ่าบ่มีแนวเฮ็ดก็เว้านะ
อ่ะเราดีใจได้
โอ้เบิ่ง
แถวยามเราลงไปเกี่ยวเขาผู้เดียวเรา
เออเราแข็งแรงเนาะ
มันเหลือคนนะ
ลงเกี่ยวเขาผู้เดียวเราแล้วไปหับไปประกาศร้านเราอยู่เวียงจันทน์
บ่
ไป3 มื้อจังมา
หากะมาบ่ทองเรานะ
ยังเราไปเมื่อวาน ไปกับเขาสำคัญ
แซ่บเลย พริกพริกเด็กๆ เอา ลาไปก็เด้อคลิปนี้เด้อพี่น้องสุขุสุคน พอกันคลิปใหม่เด้อจ้า
บ๊ายบาย